สวัสดีครับ วันนี้ครูโยลูกชาวสวน ก็มาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ สวนครูโยลูกชาวสวนนี่นอกจากมีมะพร้าวแล้วนะครับ ก็ยังมี พืชที่ แปลกๆอีกหลายๆชนิด เดี๋ยววันนี้เราจะไปดู ต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ก็จะนำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกัน เดี๋ยวตามครูโยไปเลยนะครับผม นี่ นะครับ ต้นไม้ที่จะแนะนำในวันนี้คือสับปะรดนี่ดูนะครับอันนี้สับปะรด เขาเรียกว่า สับปะรดงวงช้าง นะครับ อันนี้ไม่ได้ดูแลเขาปล่อยเป็นธรรมชาติมากๆเลย เขาเรียกว่าสับปะรดงวงช้างนะครับ สับปะรดงวงช้างนี่ ผมไปค้นหาตามอินเทอร์เน็ต ต่างๆ ก็ไม่เจอว่าประวัติเป็นอย่างไร เพราะต้นไม้ต้นนี้เป็น สับปะรดที่แบบโบราณมากและนานมากหลายสิบปีมากแล้วที่อยู่กับสวนเรามานะครับ หาข้อมูลยังไงก็ไม่มี มันจะแปลกกับสับปะรดอื่นก็คือว่าลูกเขาจะยาวๆลูกจะยาว แล้วก็อันนี้ไม่สมบูรณ์ลูกไม่ค่อยโตเท่าไหร่ปกติลูกเขาจะยาวประมาณศอก นึงได้ประมาณศอกคนเนี่ย ถ้าเป็นสับปะรดปกติเนี่ยจะเป็นลูกแล้วก็จะเป็นหัวสับปะรดสามารถไปขยายพันธุ์ได้ส่วนเนี้ยแต่ถ้าเป็นสับปะรดงวงช้างเนี่ย จะขยายพันธุ์ไม่ได้ เขาเหมือนกับเขาจะหวงพันธุ์ คนเอาไปเอาแต่ลูกไปนี่จะไปขยายพันธุ์ต่อไม่ได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะขยายพันธุ์ก็จะใช้ต้นหน่อที่แตกมาจากต้นแม่เนี่ยพวกเนี้ย เอาไปขยายพันธุ์นะครับ ยังมีอีกหรือเปล่าเดี๋ยวลองหาดูก่อนนะครับเมื่อกี้เห็นว่าแวบอยู่ตรงนั้นอีกลูกนึง นี่ นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลเกี่ยวกับสับปะรดต้นเนี้ย มา เรียกว่าอะไรมาคุยกันได้มาแลกเปลี่ยนกันได้ว่า
แลกเปลี่ยน
ใครมีเป็นยังไงนะครับผมประวัติเป็นยังไงผมก็อยากจะรู้เหมือนกันเพราะผมค้นหาประวัติของเขาไม่เจอว่า ประวัติ เป็นยังไง นะครับผมเพราะจากอินเทอร์เน็ตจากอะไรผมหาข้อมูลไม่เจอเลย แต่เป็นสับปะรดเก่าแก่โบราณมาก อันเนี้ยสมัยโบราณเนี่ยเขาจะใช้ คนที่เป็นเจ้าขุนมูลนายต่างๆบ้านคนมีฐานะเนี่ย เขาจะปลูกสับปะรดงวงช้างเนี่ยเป็นไม้ประดับเพราะว่าสมัยก่อนอะ พวกไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนี่จะไม่ค่อยมีจะเป็นไม้ไทยๆไม้อะไรต่างๆนานา แต่สับปะรดงวงช้างเนี่ยก็เป็น ไม้ประดับของคนสมัยก่อน ก็เป็นต้นหนึ่งของไม้ประดับของคนสมัยก่อนครับผมเนี่ยสับปะรดงวงช้าง นะครับผมวันนี้ครูโยลูกชาวสวนก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกๆคนนะครับ ก็ช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพจครูโยลูกชาวสวนนะครับผมขอบคุณมากครับ